เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
ครับ สวัสดีครับผม อี พี นี้นะครับตั้งใจจะมาพูดเรื่องหนังอินดี้เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Close ครับ แปลตรงๆเนี่ยแปลว่าปิด แต่ Close เนี่ยมีความหมายหนึ่ง ที่สื่อถึง การที่ใกล้ชิด กับคนคนหนึ่งนะครับ เป็นหนังที่น่าสนใจมากๆนะครับผมก็เป็นหนังอินดี้เป็นหนังดราม่าเป็นหนัง slow coming of age drama นะครับพูดง่ายๆคือว่าเป็นเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับจริงๆแล้วกับเด็กผู้ชายสองคน ที่สนิทกันนะครับอายุประมาณสิบสามชื่อว่าลีโอแล้วก็ เรมี่นะครับเป็นหนังที่กำกับโดย ลูคัสดอนนะครับก็เป็นผู้กำกับชาวเบลเยียมนะครับหนังเป็นหนังที่ผมเข้าใจว่าพูดภาษาดัชนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้น เป็นหนังเบลเยียมนะครับที่เป็นที่ฮือฮาในงานของ Cannes International นะครับในปีที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ nominated for Oscar นะครับจริงๆแล้วดูหนังเรื่องนี้เนี่ย คิดถึงอีกเรื่องนึงเลยคือเรื่อง After Sun นะครับที่ได้รางวัลออสการ์ไปแล้วก็ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ที่ผมพูดถึงใน อี พี หนึ่งสี่สามก็ถ้าสนใจยังไงแล้วเนี่ยลองไปฟังใน อี พี หนึ่งสี่สามดูนะครับมันเป็นหนัง ที่ ผมว่ามัน ช้าๆเนิบเนิบง่ายๆ simple เหมือน After Sun เลยเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วผู้กำกับคนนี้เนี่ยก็เคยกำกับหนังที่ชื่อว่า Girl ในปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวหนังเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยดูมาก่อนเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเรื่อง Close เนี่ยผมเห็นจากตอนที่ผมนั่ง flight flight หนึ่งไปที่ น่าจะไปที่ยุโรปหรืออะไรนี่แหละนะครับผมก็ตัวเรื่องเนี่ยเอาจริงๆคือค่อนข้างน่าสนใจมากคือผมว่ามัน ถ้าให้นิยามหนังเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเป็นแนว relationship ละกันนะครับก็ เพื่อให้ได้อรรถรสจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการผมว่า ต้องขอสปอยเนื้อหานิดหนึ่งนะครับก็ ถ้ายังไงเนี่ยใครสนใจ ไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ย แนะนำให้ไปดูถ้าคิดว่ามันเป็นสไตล์ที่ใช่นะครับหนังอินดี้หนังที่มันค่อยๆดำเนินเรื่อง เป็นหนังเรื่องของความสัมพันธ์ coming of age ที่ คิดว่ามีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ผมว่ามันค่อนข้าง touching ระดับหนึ่งนะครับแต่มันต้องต้องอาศัยแบบ การซึมซับอะนะมันมันสไตล์เดียวกับ After Sun อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันเป็นแนวที่แบบดูเราน่าสนใจที่แบบ touching อะไรอย่างงี้ผมว่าผมว่าน่าดูมากๆมันเป็นหนังที่ที่ผมว่ามันมันทำให้ผมคิดแล้วก็เอ๊ะแล้วมันทำงานอะไรบางอย่างนะครับก็ อ่ะถ้าใครยังไม่ได้ดู อยากจะไปดูก่อนแล้วกลับมาฟัง อี พี นี้ ก็ค่อยกลับมาได้นะครับ Available on Netflix นะครับมีอยู่บน Netflix แล้วก็มี Subtitle เป็นภาษาไทย นะครับจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่เข้าโรงไปเมื่อเข้าใจว่าช่วงกุมภาต้นปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับหรือถ้าไม่ได้ติดอะไรก็สามารถอยู่ฟังได้นะครับแม้ว่าสปอยเลอร์ก็ดูหนังก็ยังได้อรรถรสระดับหนึ่งอยู่ดีนะครับผมก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าถ้ามีโอกาสได้ดูก็แนะนำอย่างยิ่งนะครับโอเคผมว่ามันเป็นเรื่องที่พูดเรื่องของ friendship แล้วก็เรื่องของ gender เรื่องของเพศสภาพเนี่ยได้ได้ดีมากๆนะครับคือตัวหนังเปิดมาเนี่ยนะครับด้วยผู้ชายอายุประมาณสิบสามนะครับเป็นความสัมพันธ์เพื่อนสนิทเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆนะครับผมแล้วก็บ้านอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วถ้าดูในวันนี้เนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเป็นแบบแนวแบบความสัมพันธ์แบบ แอล จี บี ที หรือว่าเป็นเกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นกระเทยก็เป็นไปได้นะแต่แต่ติคิดว่า ถ้าดูจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ไม่ได้ชัดเจนในเรื่องว่าความสัมพันธ์แบบไหน คิดว่ามันมีความตั้งใจแบบนั้นด้วยซ้ำแล้วก็ ถ้าดูบริบทของหนังเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าตีความจริงๆเนี่ยมันเป็นการเรื่องที่วันนี้เนี่ยสังคมไปตีความ ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหน แล้วทำให้ ทำให้มันเป็น ผมว่ามันเป็นข้อจำกัด แบบหนึ่งที่ไม่รู้ตัว คือวันนี้คำถามคือว่า บางครั้งมันจำเป็นต้องให้คำนิยามหรือเปล่าหรือจริงๆแล้ว ถ้าเรามีเพื่อนที่เราสนิทมากสมัยเด็กเนี่ย มันก็เรามองก็คือเพื่อนสนิทคนหนึ่งอะ แล้วมันไม่ได้หมายความว่าแบบเฮ้ย มันเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนรักแบบคนรักแบบโรแมนติกคือ ถ้าตัวหนังปูพรมดีๆอ่ะมันเป็นสไตล์ที่มัน innocent มากๆที่ ยังไม่ได้เข้าใจในความรักในแง่ของแบบความสัมพันธ์แบบผู้ชายกับผู้หญิงหรือความรักในเรื่องของ romance คิดว่ามันไม่ได้อยู่ในเลเวลนั้นแต่มันเป็น ความสัมพันธ์แบบบริสุทธิ์ที่ ที่แบบที่มีต่อเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเรารักเขาเหมือนเพื่อนมากๆมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันอาจจะต่อยอดได้ มากกว่านั้นแบบ ในโรแมนติกก็เป็นไปได้นะแบบแบบแต่ว่าณ stage นี้คือถ้านิยามคือมันไม่ใช่ ตัวเรื่องมันมันพอยชัดเจนมากคิดว่าแบบ ตัว arc หนึ่งที่ที่มันชัดเจนคือตอนที่ไปที่โรงเรียน ตอนนั้นเหมือนกับว่าสองคนนี้เริ่มเข้าไปเรียนในระดับแบบ middle school เนาะคือเหมือนอาจจะแบบ มหนึ่งบ้านเราอะคือจินตนาการแบบว่า ประถมใช่ไหมแล้วก็มามหนึ่งเนี่ยแล้วเหมือนกับแบบปรับตัวแล้วเพื่อนเองก็เริ่มสังเกตว่าเฮ้ยสองคนเนี้ย ผู้ชายสองคนเนี้ยมันดูสนิทกันมากอะ แล้วเพื่อนก็มาถามว่าเฮ้ยอยู่เป็นเกย์กันหรือเปล่าอยู่คบกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แล้วตัวผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าลีโอเขาก็แบบ เขาพยายามบ่ายเบี่ยงเขาบอกเฮ้ยไม่ไม่ใช่นะ เขาแค่สนิทกันอะคือก็ we are close อะ ก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้หลังจากที่ที่ดูหนังจบเนาะคือตอนดูอ่ะมันก็ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆแหละแต่ว่า พอมาก็เลยเข้าใจว่า อ๋อถ้าย้อนกลับไปอ่ะคือแบบอายุช่วงนั้นใช่ไหมมหนึ่ง เข้ามาเรียนในที่ใหม่เจอเพื่อนกลุ่มใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนพยายามปรับตัวพยายามแบบว่า ยังไงพยายาม fit in กับ social norms กับสิ่งที่ทุกคนคาดหวังก็ฉันก็อยากจะมีเพื่อนอ่ะอยากจะแบบ ยังไงอ่ะก็อยากจะใช้ชีวิตเหมือนเหมือนคนคนนึงเป็นเป็นนักเรียนธรรมดาทั่วไปที่แบบก็มีความต้องการคือ fit in อยากจะมีเพื่อนใช่ไหมนี่คืออายุแบบนั้นที่แบบพยายามเรียนรู้และเข้าใจโลกในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็เลยพยายามแบบว่าพอนั่งทบทวนแล้วเฮ้ย เออว่ะหรือฉันสนิทกับเพื่อนแบบนี้เกินไปหรือว่า ความสัมพันธ์แบบนี้กับผู้ชายแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันไม่เหมาะสมมันไม่ใช่ อะไรเงี้ยเขาก็เริ่มวางตัวที่จะเปลี่ยนไปเขาเริ่มไปเล่นกีฬาที่แบบ เป็นกีฬาที่เป็นผู้ชายหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเจอเพื่อนแล้วก็แบบไปเล่นไอซ์ฮอกกี้อะไรแบบเนี้ยคือเริ่มเริ่ม ไปไปเตะบอลไปอะไรหลายอย่างคือพยายาม fit in อ่ะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าพยายาม ค้นหาตัวเองแล้วพยายามเข้าใจในความสัมพันธ์ที่มี แล้วพยายามพยายามเรียนรู้ที่จะอยู่ใน ในสังคมในรูปแบบใหม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเรมี่เนี่ยที่สนิทกับลีโอมากๆตั้งแต่เด็กเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เขาทำอะไรผิด ทำไมแบบ ลีโอออกห่างเขา คือคือตัวหนังเรื่องนี้มันเล่นให้ถึงแบบ dynamic ของความสัมพันธ์แบบนี้ใน ในมิติที่มัน มันธรรมชาติ มันราบรื่น และมันก็ทำให้ชวนคิด ได้อย่างต่อเนื่องเลยแล้วต้องบอกว่า เรื่องนี้ภาพสวยจริงๆคือแบบ camera work ฉากที่เอามาประกอบ แล้วมันแบบ มันทรงพลังอย่างที่ไม่รู้ตัวยังไงก็ไม่รู้ว่าคือหนังเรื่องนี้มันไม่ได้พูดเยอะ มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากแต่ สีหน้าท่าทางการแสดงออกแววตาความสัมพันธ์คือมันตั้งใจดำเนินเรื่องอย่างช้าๆเพื่อให้เรา ค่อยๆสังเกตถึงพฤติกรรมต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงที่มัน มันไม่ได้พูดออกมา แต่มันสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วพอมันมีคอนฟ lict อ่ะ โอ้เราเห็นถึงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้ว key take away สำหรับสำหรับติในหนังเรื่องนี้ที่แบบ ที่รู้สึกว่ามันโดนใจมากๆแล้วมันจริงๆแล้วมันก็ obvious นะมันอาจจะ obvious สำหรับหลายๆคนผู้ฟังก็ได้แต่แบบ มันมันมัน มันจุดประกายอะไรบางอย่างสำหรับตีคือแบบ เออ ในในชีวิตเราหลายๆครั้งอะ บางครั้งคนแบบถอยห่างออกจากเราหรือว่า reject เราด้วยนานาประการใช่ไหมแต่ว่าแบบ สมัยเด็กอะเราจะคิดว่าแบบผมว่าเหมือนเลมี่อะมันเป็นเพราะเรา อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้น เราเราทำอะไรผิดพลาดไปวะ ทำไมเขาแบบเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแบบ หนังเรื่องนี้มันรีมายมากๆว่า เออบางทีมัน มันก็อาจจะไม่ใช่เพราะเราอะ ตัวเขาเปลี่ยนไป เขาอาจจะเจอภาระทางสังคมเขาอาจจะรู้สึก ว่านี่คือแบบไม่ใช่จุดยืน แล้วต่อให้เขาเปลี่ยนไปอะ ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรามันเปลี่ยนไป แต่มันแค่แบบไม่ได้อยากจะแสดงออกหรือ ในรูปแบบเดิมเท่านั้นเองแต่ว่า ความผูกพันและความคิดถึงอ่ะมันอาจจะยังมีอยู่นะ แต่ตอนนี้บริบทมันเปลี่ยนไปแล้ว อาจจะอยากจะ ไป ด้วย social norm ใหม่ๆหรือเปิดกว้างอะไรใหม่ๆหรือ ไม่ได้อยู่ในอยากจะอยู่ในจุดเดิมที่เคยอยู่เพราะมันอาจจะรู้สึกผิด กับความคาดหวังของสังคมหรืออะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออมันมีมันมีมิตินี้ที่รู้สึกว่า เออทำให้เราแบบ ผมว่าเข้าใจเวลาแบบ เราเจอ rejection ซึ่งติเชื่อว่าในทุกๆคนต้องต้องเคยเจอ การถูกปฏิเสธการถูก reject หรือการแบบที่ใครสักคนแบบ อยากจะถอยออกจากชีวิตเราอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากๆแล้วรู้สึกว่า จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ทำงานเรื่องนี้แบบอย่างทรงพลังมากๆคือถ้าฟังจาก director ที่เขามาแชร์ทีหลังเขาบอกว่าเออมันไม่ใช่เรื่องของแบบ แค่ความสนิทกันที่เขาอยากแสดงให้เห็นว่าแบบตัวละครแบบ อาจจะในแง่ดีคือเออมีความผูกพันหรือว่ารักกันมากแค่ไหนแต่ว่า หนังเรื่องนี้ตั้งใจแสดงกับความสูญเสียอย่างไม่น่าเชื่อ คือหนังมันมีแบบ ผมว่ามันมันมีจุด turning point อยู่กลางเรื่องอันนี้อาจจะแบบสปอยมากยิ่งขึ้นอีกนิดนึงอีกเลเวลนึงเนาะนะครับที่แบบ ที่ช็อกคนดูอย่าง ผมก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วปกติมันเป็นเป็นจังหวะที่ พอหนังมา twist ในเลเวลนี้เนี่ย มันก็จะจบอะ แล้วมันจะจบแบบก็จะจบอะ เราคาดคือคือติคาดหวังตอนดูเรื่องนี้คือคาดว่าเออหนังมันก็น่าจะจะจบแล้วนะหรือแบบอีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสักห้านาทีที่มันแบบ wrap up อะ what what happened แล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ย แต่หนังมันไม่ว่ะมันไม่จบคือคือไอ้จุดนั้นน่ะที่นึกว่าหนังไม่จบอะมันยังเดินเรื่องอีกประมาณแบบสักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยคือแบบว่า ไม่ แล้วมันมีรีวิวที่แบบคือคนที่เขาไปดูหนังแล้วเขาบอกว่าแบบหนัง part หลังของเรื่องเนี่ย มันอ่อนคือมันสู้ part แรกไม่ได้ คนจะรู้สึกว่ารีวิว part สองอ่ะเฮ้ยมันแบบนิ่งมาก มันเฉื่อยมากมันแบบเฮ้ยมันมันทำไมมัน pacing มันเป็นแบบนี้แล้ว แล้วพอมานั่งคิดดูหลังที่ดูหนังจบแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเข้าใจ เข้าใจหนังมากยิ่งขึ้นเอาจริงๆเพราะดู After Sun ช่วยด้วยนะคือแบบเพราะว่าใช่ไหมเราเพิ่งเราเพิ่งรีวิว After Sun กันไปใน อี พี หนึ่งสี่สามอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาจริงๆติไม่ได้เป็นคนที่ดูหนังเยอะมากนะครับเรารู้สึกแบบเข้าใจมากเพราะมันเป็น pacing แบบ After Sun อะ แล้วก็เลยรู้ว่าหนังเรื่องนี้ตั้งใจที่แบบอยากจะ เล่นและ แบบให้คนดูสัมผัสของการสูญเสีย แล้ว ตามธรรมชาติของคนอ่ะไม่มีใครอยากอยู่กับ feeling ของการสูญเสียนานๆอ่ะเพราะฉะนั้น หนังส่วนใหญ่จะเลือกแบบไปแล้วแป๊บเดียวอ่ะคือแบบ คือแบบอยู่กับตรงนั้นแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยตั้งใจอยู่กับเรานานแล้วก็อยากให้เห็นถึงแบบผลกระทบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น รับมืออย่างไรตัวละครต่างๆเป็นอย่างไร เดินหน้าก้าวต่อไปในชีวิตอย่างไรหลังจากที่แบบมันมีการสูญเสียอย่างมหาศาลเกิดขึ้นแล้วแบบว่า ถือว่าหนังเรื่องนี้ทรงพลังมากแล้วมัน healing แล้วมัน work สำหรับ เฉพาะคนที่เกิดแบบสูญเสียอะไรแบบอะไรที่มัน มันเกิดรับมือมากๆอ่ะคือเรารู้ว่าตัวละครแบบว่า มันสุดยอดที่จะเกิดรับมือเป็นเราเราก็แบบเฮ้ยเราจะรับมือขนาดนี้มัน มันสุดยอดอ่ะมันมันแบบเฮ้ยเรารับมือยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันมีความ guilt เกิดขึ้นความรู้สึกผิดพลาดเกิดขึ้นคือหนังมัน มันเล่นตลบอ่ะคือถามว่าตอนแรกอ่ะ ถ้าเป็นเรมี่อ่ะก็รู้สึกแบบ เหมือนโดน reject เหมือนโดนทรยศอ่ะเหมือนโดนเพื่อนทรยศ แล้วรอบนี้อ่ะลีโออ่ะ เอาจริงๆคือมาเจอแบบเนี้ยกับตัวเขาเองแต่ในเวอร์ชันที่มันหนักกว่านั้นอีกอ่ะ แล้วเขาก็แบบพยายาม stay strong มากๆอาจจะด้วยความคาดหวังของทุกคนของ family ของอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบ มันมันฉายออกมาทรงพลังมากๆอะว่าแบบเออนี่คือชีวิตจริงนะ นี่คือเหตุการณ์นี้นะที่มันเกิดขึ้นจริงนะ แล้วจริงๆแล้วคนแบบ เออเราจะรับมือแบบไหนที่จะเดินหน้าต่อแล้วการแสดงออกแล้วทุกๆอย่างมิติของ dynamic ของเรื่องเนี้ยของตัวละครที่เกี่ยวข้องอ่ะเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันแบบขนาดไหนอ่ะแล้วมันมีอีกบทหนึ่งที่อยากจะ ขอพูดถึงแล้วรู้สึกว่าตอนดูไม่ get แต่ตอนจบ เราเพิ่งเข้าใจคือ พอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอ่ะมันก็มีการแบบมาพูดคุยกันมา sharing กันโดยโดย moderator ก็เป็นอาจารย์นี่แหละซึ่งมันเป็น session ที่แบบ ที่เอาจริงๆติเองก็เคยทำเป็นเป็น moderator ที่ run session อะไรแบบนี้เฮ้ยเออก็มาแชร์เรามีความรู้สึกเป็นยังไงเออกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีอารมณ์อะไรเกิดมา แล้วมันก็มี session หนึ่งที่มาพูดถึงตัวละครตัวละครนี้ก็มากล่าวถึงเออเรารู้สึกว่าเขาเป็นยังไงอยากให้ให้แชร์ให้ให้แต่ละคนในในคลาสอย่างเงี้ยมาแชร์ว่าเออเรามองเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนก็มาแชร์ดีมากเห็น เรมี่เขาเป็นคนที่ ดู มีความสุขตลอดเวลาดูร่าเริงตลอดเวลาเป็นคนที่แบบ friendly มากเป็นคนรู้สึก อะไรหลายอย่างแต่ว่ามันมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับตัวลีโอที่แบบ เฮ้ยเขาพูดออกมาเขาพูดแทรกแบบเอ้ยคุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นแบบนั้นอะไรแบบเนี้ย แล้วมีช่วงนึงเขาทนฟังไม่ไหวแล้วเขาเดินออกจากห้องณโมนั้นณ moment นั้นไม่ get ไม่เข้าใจ การแสดงออกของลีโอแต่ว่าพอกลับมาแบบตอนจบ แล้วกลับมาทบทวนแล้วแบบ แล้วมันก็เอ๊ะขึ้นมาคนอื่นอาจจะเอ๊ะแล้วนะแต่ติอาจจะช้าว่ะ แล้วก็เข้าใจอ๋อ เพราะจริงๆแล้วตัวละคร ตัวเรมี่เนี่ยมันมีมิติ ที่แบบว่า เฮ้ยเขามีความแบบ เขามีความทุกข์ทรมานอยู่อะ เขาแบบเขาเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่แบบ ทำให้เขาร้องไห้ หนักมาก เหตุการณ์หนักๆมากในชีวิตอะแล้วจริงๆแล้วตัวเรมี่อะคือหนังมันไม่ได้เล่าอะ แต่ว่าเขาแบบ เป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆแล้วแบบ แล้วจากการกระทำของคุณแม่เขาหรืออะไรเขาเนี่ย หรือของของตัวลีโอเองเห็นว่าเขามีปัญหาเขาเป็นคนแบบฟุ้งซ่านคิดมาก นอนไม่หลับมันมีอาการอะที่แบบว่าเขาแบบมีแนวโน้มที่อาจจะทำร้ายตัวเองหรือว่า แล้วแบบ ไม่รู้ว่าอาจจะถึงขั้นซึมเศร้าถ้าเรียกในปัจจุบันนะแต่ว่ามันมีอาการที่แบบ เออมันมี ความเศร้าโศกที่เขาเพิ่งรับมือมาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวลีโออ่ะ เนื่องจากเขาสนิทกับเรมี่มากเขาจะรู้ดีว่าเรมี่เป็นยังไงแต่เพื่อนเขาในคลาสอ่ะย่อมไม่รู้ไง ย่อมเห็นว่าแบบเออเขาก็ดูมีความสุขดีนะเพราะเขาก็ดูยิ้มแย้มดูร่าเริงดู ก็ดูปกติคนหนึ่งอะไรเงี้ยนี่คือหนังของมิติแบบ ที่รู้สึกว่ามันจะว่ามัน ให้เทียบถึงยุคสมัยนี้มันพูดถึงแบบ ความแบบ เรื่องของ depression หรือแบบ mental health แฝงเข้าไปด้วยแล้วมันทำได้แบบ ลึกซึ้งแล้วก็ดีมากๆแล้วยิ่งทำให้ตัวลีโอเอง แบกรับ ความรู้สึกตรงนี้ อยู่กับเขาอ่ะ มันเป็นหนังที่ มันพูดถึง emotion ได้อย่างแบบได้อย่างดีมากๆแล้วก็ เรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบว่าที่ให้เห็นว่าการที่เราแบบ ไปตีความหรือจำกัดความความสัมพันธ์เนี่ย บางทีมันแบบมัน backfire ขนาดไหนที่คิดว่านี่แหละคือ lesson แบบว่าการที่วันนี้เราบอกว่าหนังมันเป็นแบบเฮ้ยความสัมพันธ์เขาเป็น แนวนี้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าการที่เราไปตีความ แล้วมันมีผลมากๆแล้วก็มันทำให้อดนึกถึงเรื่องของ diversity equality inclusion ได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องของ inclusion เรื่องของ gender ซึ่ง ซึ่งมันทำให้แบบเออติเองก็ไม่ได้เห็นในมิตินี้ที่แบบ ไม่ได้มองในมิตินี้ ไม่ได้เข้าใจ เรื่องของ ความชัดเจนในเรื่องของ gender หรือการ label คนในรูปแบบหนึ่งจน ดูหนังเรื่องนี้แล้วก็สะท้อนกับตัวเองแล้วก็ย้อนกลับมาดูประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็แบบทำให้เข้าใจเอาจริงๆมีแชร์ในหลายๆพีว่า เออว่ะบางครั้งอ่ะ มันไม่ต้องไปจำกัดความก็ได้นะ ว่าความสัมพันธ์อ่ะ มันต้องเป็นรูปแบบไหนมันต้องเป็นแฟนมันถึงทำแบบนี้ได้แต่ว่า มันแค่เพื่อนอ่ะแต่ว่าแบบติก็เลยรู้สึกชอบมากเวลาแบบ มันมันแค่แบบ เราแค่สนิทกันณโมเมนต์นั้น เราก็แบบเออมีความรู้สึกที่ดีด้วยกันโดยที่แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะมันเหมือนแบบมันเหมือน มันฉากแรกของหนังเรื่องนี้ที่แบบมันเหมือนเราเป็นวัยเด็กอ่ะใช่ไหม แล้วหน้าวัยเด็กเราไม่ได้แบบอิงว่าแบบเฮ้ย พ่อแม่ทำอะไรตำแหน่งเราอะไร background เราเป็นยังไงแต่แบบเราสนิทกัน เพราะก็แค่แบบก็เป็นเพื่อนมนุษย์อีกแค่คนคนหนึ่งที่แบบเรารู้สึกเราเข้ากันได้ดีแล้วเราก็ อยากจะมีปฏิกะปฏิสัมพันธ์ต่างๆที่แบบ เออมันเป็น เป็น pure relationship อะที่ไม่ได้แบบ คาดหวังอะไรหรือแบบต้องโรแมนติก romance หรือแบบมีความสัมพันธ์เป็นแฟนหรือเป็นสามีภรรยา หรือเป็นอะไรแบบนั้นแต่มันแบบเออมันแค่ good healthy relationship ที่แบบเฮ้ยเราอยากส่งมอบ energy ที่ดีหรือความรู้สึกดีๆให้กันนี่ มันอาจจะเป็นทำให้ช่วงหลังตีรู้สึกว่าแบบ เออแล้วจริงๆแล้วตีเองก็ไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบนี้สมัยเด็กเนาะแบบแบบแบบเพื่อนสนิทที่อะไรแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า เออทำให้แบบเออมันมันเป็น pure relationship อะเรารู้สึกว่า เออมันเบาแล้วมัน มันดีมั้งมันก็แบบเออได้ได้เจอความสัมพันธ์แบบนี้แบบ แม้ในระยะเวลาที่มันสั้นมากๆเลยอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้องอะมันคงรู้สึกแบบนี้ความรู้สึกวัยเด็กอะ ที่แบบเออเราแค่รู้จักกันแล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกันในฐานะมนุษย์ คนคนหนึ่งละมั้ง ก็แนะนำนะถ้าให้แบบ แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกันแต่ว่าแบบบางคนดูอาจจะแบบเบื่อได้อะหรือแบบเฮ้ยไม่เข้าใจอะ มันต้องแบบต้องตั้งใจดูจริงๆอะนะครับแล้วก็สำหรับตีถ้าแบบ ยิ่งใครแบบเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย ตีคิดว่าแบบเรื่องนี้ดูแล้วจะอินขึ้นนะครับก็เป็นหนังอินดี้ครับอยากรีวิวหนังอินดี้อ่ะรู้สึกแบบถ้ามีอะไรอยากจะ recommend อะไรที่มันสำหรับ The Nerd Learner แล้วอ่ะมันเปิดหูเปิดตาแล้วมันให้มุมมองให้เห็นมุมมองชีวิตหรือมุมมองอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ใน emotion ที่มันเปลี่ยนไป ลองดูดูครับแล้วดูแล้วคิดยังไง มาคอมเมนต์แล้วมาแชร์กันได้ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.